หากท่านเป็นผู้ที่ชื่นชอบในการรับประทานเมนูเส้น ให้ก๋วยจั๊บกึ่งสำเร็จรูป กิตแซ่บสะเดิดเป็นหนึ่งในตัวเลือกของคุณนะครับ ปัจจุบันอาหารกึ่งสำเร็จรูปเข้ามามีบทบาทในชีวิตของคนเรามากขึ้น เนื่องจากต้องเร่งรีบเพื่อไปทำงาน หลาย ๆ ครอบครัวไม่มีเวลาในการประกอบอาหารมากนัก จึงทำให้อาหารกึ่งสำเร็จรูปได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย เนื่องจากปรุงง่ายรับประทานได้สะดวกขึ้น อีกทั้งยังเป็นอาหารที่สามารถจัดเก็บไว้ได้นานอีกด้วย
จากการทำแบบสอบถามมีผู้ตอบแบบสอบถามทั้งหมด 35 ราย ส่วนใหญ่ตอบว่า รับประทานอาหารกึ่งสำเร็จรูปเฉลี่ยสัปดาห์ละ 2-3 ครั้ง เนื่องจากเล็งเห็นว่ามีความสะดวกสบายในการปรุงอาหาร สามารถปรุงอาหารได้ภายในระยะเวลาไม่กี่นาที สามารถรับประทานได้เลย อีกทั้งยังตอบว่าสามารถจัดซื้ออาหารกึ่งสำเร็จรูปผ่านช่องทางหลาย ๆ ช่องทาง ได้แก่ ช่องทางออนไลน์และการซื้อที่ห้างสรรพสินค้า ห้างสะดวกซื้อใกล้บ้าน ดังนั้นผู้ตอบแบบสอบถามจึงสามารถเข้าถึงกลุ่มอาหารกึ่งสำเร็จรูปได้ง่าย และสามารถซื้อเพื่อมากักตุนไว้เก็บไว้ได้นานอีกด้วย และผู้ตอบแบบสอบถามบอกว่า รสชาติของอาหารกึ่งสำเร็จรูป อันได้แก่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ก๋วยจั๊บกึ่งสำเร็จรูป เป็นต้น มีรสชาติหอม อร่อย กลมกล่อม น่ารับประทานจึงเป็นที่นิยมของกลุ่มผู้บริโภคส่วนใหญ่
ผลิตภัณฑ์ที่ขายเกิดจากการสร้างแรงงานของกลุ่มรัฐวิสาหกิจชุมชนจังหวัดอุบลราชธานี ปัญญาทางด้านอาหารหลากหลายสัญชาติได้แก่ เวียดนาม ลาว และไทย จึงเกิดเป็นเส้นก๋วยจั๊บสูตรเฉพาะที่มีความนุ่มเคี้ยวเหนียวหนึบไม่ขาดง่าย มาคู่กับน้ำซุปที่กลมกล่อมหอม เพียงเติมสิ่งที่ท่านชอบลงไปด้วยเล็กน้อย ท่านจะได้ทานก๋วยจั๊บญวนรสชาติอร่อยในทันที ท่านสามารถซื้อได้ที่ช่องทางออนไลน์ ได้แก่เพจ Facebook Instagram และ TikTok หรือท่านสามารถซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อใกล้บ้านของท่าน เพียงเดินเข้าไปและเลือกซื้อสินค้าของเราได้เลย กลุ่มเป้าหมายคือ วัยทำงาน วัยเรียนที่มีอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไป ชอบรับประทานอาหารกึ่งสำเร็จรูปที่ง่ายต่อการบริโภค เรามาดูคลิปจาก TikTok เป็นการทำก๋วยจั๊บแซ่บสะเดิดกันนะครับ ครับภายในบรรจุภัณฑ์ของจั๊บแซ่บสะเดิดนะครับ ก็จะมีเส้นก๋วยจั๊บ ผงน้ำซุปพริกเผาและหอมเจียวให้ครับ คนนี้คือ Key Partner ตัวแทนจัดจำหน่ายของเราครับ วิธีต้มได้แก่ ใส่น้ำเปล่าลงไปต้ม 600 มิลลิลิตร รอให้เดือดจากนั้นฉีกผงน้ำซุปลงไป ใส่เนื้อสัตว์ตามใจชอบ ใส่เส้นก๋วยจั๊บลงไปต้มได้เลย ใส่วัตถุดิบตามใจชอบได้อีกเลยครับ ใส่ไข่ไก่เพิ่มความอร่อย 2 เท่า ต้มเสร็จแล้วจัดลงจานโรยหอมเจียวและพริกเผาเพิ่มความอร่อยเลยครับ เส้นขาวใสยั่วมากเลย อร่อย Key partner ของเรานะครับ จะมีเพจ Facebook จั๊บแซ่บสะเดิดนะครับ แล้วก็ยังมีตัวแทนจัดจำหน่ายผ่านทางช่องทางต่างๆ เช่น Shopee Lazada
รายได้จากการขายผลิตภัณฑ์แบรนด์แซ่บสะเดิด รายได้การขายผ่านตัวแทน คือตัวแทนนำขายแก่ลูกค้าผู้บริโภค ห่อละ 35 บาท มีโปรโมชั่น 3 ห่อ 100 บาท รายได้จากค่าคอมมิชชั่นของการขายส่งให้ตัวแทน และรายได้จากการขายตรงของตนเองแก่ผู้บริโภค หากสนใจมาขายหารายได้ สามารถติดต่อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทุกคนได้เลยนะครับ
หากท่านสนใจอย่าลืมจัดหามาลองชิมกันนะครับ กิตแซ่บสะเดิดก๋วยจั๊บกึ่งสำเร็จรูปพร้อมทาน ขอบคุณครับ